สวัสดีค่ะแชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดตประกันสังคมนะคะจ่ายว่างงานจากเหตุสุดวิสัยโควิดแล้ว 9.1 แสนคน 1.4 หมื่นล้านบาท ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ประกันสังคมจ่ายว่างงานจากเหตุสุดวิสัยโควิด -19 แล้ว 9.1 แสนราย คิดเป็นเงิน 1.4 หมื่นล้านบาท ช่วยเหลือตกหล่นไม่มากเตรียมปิดยื่นภายในเดือนนี้ นางพิสมัยนิธิไพบูลย์รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยถึงมาตรการบรรเทาผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 สำหรับลูกจ้างในระบบกองทุนประกันสังคมผ่านรายการสถานีประกันสังคมเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา เงินชดเชยว่างงานโควิด -19 ประกันสังคมจ่ายแล้ว 1.4 หมื่นล้าน สำหรับการจ่ายเงินกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยโควิด -19 ในอัตรา 62% เป็นระยะเวลาไม่เกิน 90 วันของกองทุนประกันสังคมนั้น นางพิสมัยกล่าวว่าล่าสุดกองทุนจ่ายเงินให้ผู้ประกันตนไปแล้วประมาณ 9.1 แสนราย คิดเป็น 8% ของผู้ประกันตนมาตรา 33 ทั้งหมด 11 ล้านคนและคิดเป็นวงเงินประมาณ 14,000 กว่าล้านบาท โดยคาดว่าคงจะไม่มีเพิ่มแล้วเพราะมาตรการจ่ายเงินกรณีเหตุสุดวิสัยโควิด -19 จะเปิดให้ยื่นได้ถึงเดือนสิงหาคม 2563 เท่านั้น โดยขณะนี้การจ่ายเงินเหลือตกค้างอีกไม่กี่ราย เตรียมจ่ายเงิน 1.5 หมื่นบาท เตรียมจ่ายเงิน 15,000 บาทคนสมทบไม่ถึง 6 เดือน ด้านโครงการจ่ายเงินชดเชยรายได้ 15,000 บาทแก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้น จะจ่ายให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ไม่ได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัย โควิด -19 ในอัตรา 62% ของค่าจ้างรายวัน เนื่องจากจ่ายเงินสมทบกองทุนประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือน ภายใน 15 เดือนย้อนหลังโดยสำนักงานประกันสังคมได้ส่งรายชื่อสถานประกอบการที่หยุดกิจการชั่วคราว และรายชื่อลูกจ้างที่จ่ายสมทบไม่ครบ 6 เดือน จำนวน 5.9 หมื่นรายชื่อ ไปขอเงินชดเชยจากกระทรวงการคลังแล้ว ซึ่งกระทรวงการคลังได้อนุมัติเงินชดเชยรายได้ให้เดือนละ 5,000 บาท ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม แต่เนื่องจากเวลาได้ผ่านไปแล้ว จึงจะ จ่ายเงินเพียงครั้งเดียวจำนวน 15,000 บาท นางพิสมัยกล่าวต่อว่าหลังจากสำนักงานประกันสังคมได้รับเงิน งบประมาณจากกระทรวงการคลังแล้ว ก็คาดว่าจะโอนเงินให้ผู้ประกันตนที่เข้าเกณฑ์ได้ทันที 30,000 กว่าราย ในกลางเดือนสิงหาคมนี้เนื่องจากระบบประกันสังคม มีข้อมูลบัญชีเงินฝากของผู้ประกันตนกลุ่มนี้อยู่แล้ว ด้านผู้ประกันตนที่เหลือสำนักงานประกันสังคมยังไม่สามารถโอนเงินได้ทันที เพราะลูกจ้างกลุ่มนี้ไม่เคยเบิกสิทธิประโยชน์ใดๆจากกองทุนประกันสังคมมาก่อน ทำให้ไม่มีเลขบัญชีเงินฝากอยู่ในระบบสำนักงาน จึงจะติดต่อลูกจ้างกลุ่มนี้โดยตรง เพื่อให้ส่งหลักฐานเพิ่มเติม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้อมูลบัญชีเงินฝาก ประกันสังคมกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยโควิด-19 ผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือพนักงานเอกชนที่ว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัยจากโควิด-19 มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนระหว่างวันที่ 1 มีนาคม ถึง 31 สิงหาคมจากประกันสังคม เหตุสุดวิสัยหมายความรวมถึงภัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 หรือโรคติดต่ออันตรายอื่นรวมกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อซึ่งมีผลกระทบต่อสาธารณชน และถึงขนาดที่ผู้ประกันตนไม่สามารถมาทำงานได้ หรือนายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติ ดังนี้ ผู้ประกันตนถูกกักตัวในกรณีมีเหตุสุดวิสัย ลูกจ้างที่ไม่ได้ทำงาน หรือนายจ้างไม่ได้ให้ทำงาน เนื่องจากต้องกักตัวหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรค ให้ลูกจ้างดังกล่าว ซึ่งไม่ได้รับค่าจ้างมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทน ในกรณีว่างงานในอัตรา 62% ของค่าจ้างรายวัน ตลอดระยะเวลาที่ผู้ประกันตนไม่ได้ทำงาน หรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน แต่ไม่เกิน 90 วัน นับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 31 สิงหาคม หรือตามระยะเวลาที่รัฐมนตรีประกาศ กำหนดโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี ปิดกิจการชั่วคราวในกรณีมีเหตุสุดวิสัย ถึงขนาดที่นายจ้างต้องหยุดประกอบกิจการไม่ว่าทั้งหมด หรือแต่บางส่วนในการชั่วคราว และลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนไม่สามารถทำงานได้และ ไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น ไม่ว่านายจ้างจะหยุดประกอบกิจการเอง หรือหยุดประกอบกิจการตามคำสั่งของทางราชการ หรือตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ หรือกฎหมายว่าด้วยการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ให้ลูกจ้างดังกล่าวซึ่งไม่ได้รับค่าจ้างมีสิทธิ์ในการได้รับผลประโยชน์ทดแทน ในกรณีว่างงานในอัตรา 62% ของค่าจ้างรายวัน โดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่นายจ้างหยุดประกอบกิจการ แต่ไม่เกิน 90 วัน ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึง 31 สิงหาคม 2563 หรือตามระยะเวลาที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดโดยความเห็นชอบของครม.